ก็ไม่เห็นหน้ากันไปนานนะครับ วันนี้ก็เลย โผล่มาให้เห็นกันนิดนึง คือจริงๆแล้วตั้งใจจะมาเล่าให้ฟังว่า บังเอิญ ไปค้น ดูของเก่าๆที่เคยเรียนภาษาเยอรมันมา แล้วก็ไปเจอการ์ดลักษณะนี้ เป็นของเล่นของเราเองนะครับ คือมันก็ไม่ใช่ของเล่นหรอก ไปซื้อมานั่นแหละ เขาจะมี2ด้าน การ์ดจะมี2ด้าน ก็คือ ด้านหนึ่งก็จะเป็นเหมือนคำศัพท์หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ประโยคคือให้เราฝึกเติมคำ แต่ว่ามันจะ อาจจะกลับด้านนะครับ เพราะว่าเป็นเอฟเฟกต์ของกล้อง คือไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่เราใช้นะ แต่หมายถึงว่าเวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ป่ะ เราแบบ ตั้งกล้องบนกระดาษอย่างเงี้ย ตัวหนังสือมันก็จะกลับด้านเหมือนมองในกระจกไง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นคำตอบ คือจะมาเล่าให้ฟังว่า สำหรับคนที่แบบว่าสมาธิสั้นหรือว่าขี้เกียจอ่านหนังสือแบบเราๆเนี่ยนะครับ การนี้ก็คือจะสามารถ ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว เพราะว่า เราขี้เกียจอ่านแบบนานๆไง เราก็แบบอ่านไป 2-3 ประโยค แล้วก็เวลานั่งรอใคร หรือว่านั่งแบบเล่นๆเพลินๆอะไรเงี้ย นั่งบนรถเมล์เนาะ หรือว่านั่งบนรถไฟ อะไรอย่างเงี้ย อยู่คนเดียวไม่มีอะไรทำก็อ่านไป อาจจะเป็นคำศัพท์นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าหาซื้อได้เหมือนเราก็อาจจะไปซื้อมาท่องได้ หรือว่าคนที่แบบว่า คือหาซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องน้อยใจหรือว่าแบบว่าไม่ต้อง เขาเรียกอะไร ไม่ต้องยกเลิก <laughs> คือสามารถทำขึ้นมาได้เองนะครับ คือ ง่ายๆเลย อย่างคำศัพท์ที่เรา มีในเพจใน Facebook ของเราใช่ปะ เราก็อาจจะเขียนด้านนี้เป็นคำศัพท์ภาษาเยอรมัน แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็นคำแปลภาษาไทยอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเวลาเราอ่านเราก็มองด้านที่เป็นคำศัพท์ภาษาเยอรมัน แล้วเราก็นึกว่า เอ๊ะ คำแปลภาษาไทยคืออะไร ถ้าเรานึกได้ ก็เป็นคำถัดไป แต่ถ้าเรานึกไม่ได้เราก็พลิกกลับไปดูด้านหลังที่เป็นคำแปลภาษาไทยอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือตรงนี้จะช่วยได้มากเลย แต่อันนี้นะครับที่เราไปเจอแล้วก็ดึงออกมา เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่เราเคยเรียนไป ก็คือเรื่องของ preposition ตัวอย่างเช่น อันนี้เป็น preposition von แล้วก็มีวงเล็บก็จะเป็นคำอ่านว่า von อย่างเงี้ย สำหรับคนที่เรียน phonetic มาก็สามารถอ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีคำว่า prep อย่างเงี้ยก็จะบอกว่า von เนี่ยเป็น preposition แล้วก็ plus dative ก็คือคำว่า preposition von เนี่ยจะตามด้วย dative เสมอนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง คือเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตรงนั้นก็เลยดึงออกมา ซึ่งมีหลายตัวมากนะครับ แต่ละ preposition เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปทีละตัวทีละตัวในสไลด์ให้ดูกันนะครับ ก็จะมีประโยคตัวอย่างออกมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ อันนี้ก็เอามาจากการ์ดเมื่อกี้นะครับ ก็คือ preposition von เป็น preposition ที่ตามด้วย dative เสมอนะครับ ประโยคตัวอย่างก็คือ das Kind ist vom คำว่า vom เนาะก็มาจากคำว่า von dem นั่นเอง เพราะว่ามันตามด้วย dative von dem Stuhl gefallen von Stuhl ก็คือเก้าอี้นะครับมีคำนำหน้าเป็นเพศชายก็คือ der Stuhl เสร็จแล้วเมื่อมันตามหลังคำว่า von เนี่ย von ตามด้วย dative เสมอ จากคำว่า der Stuhl ก็เลยกลายเป็น dem Stuhl นะครับ ก็คือตามที่เราเคยเรียนไป von dem เนี่ยสามารถย่อได้กลายเป็น vom นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสอง แต่ว่าอย่าใช้พร้อมกันนะครับ <laughs> ก็คือเลือกใช้เอาว่าจะเอาอันไหนก็เลือกตัดสินใจเอาว่าจะเป็น vom หรือเป็น von dem ประโยคนี้ก็เลยกลายเป็น das Kind ist vom หรือ von dem Stuhl gefallen gefallen ก็คือตก ก็สรุปว่าประโยคนี้บอกว่า das Kind เด็กคนนั้นตกจากเก้าอี้นั่นเอง ประโยคต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเวลา ประโยคบอกว่า Der Unterricht dauert von 8 bis 13 Uhr ก็คือ der Unterricht ก็คือการเรียนการสอนนะครับdauert ก็คือใช้เวลา von ก็คือจาก 8 จาก 8 โมง bis ก็คือถึง 13 Uhr ก็ถึงบ่ายโมงนะครับ ประโยคนี้ก็ง่ายๆ เป็นเรื่องของเวลา von กี่โมงก็ 8 แล้วก็ถึงก็คือ bis 13 Uhr การเรียนการสอนใช้เวลาทั้งหมดจาก 8 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ แต่อันนี้จะไม่มีคำนำหน้านามนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็ไม่มีคำนำหน้านามอยู่แล้วเนาะก็ไม่เกี่ยว แต่ว่า เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้คำว่า von ประโยคต่อไปนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประโยค แต่ว่าจะเป็นเหมือนวลีตัดตอนมา จะเป็นเรื่องของ น้ำหนัก บอกว่า ein Gewicht ein Gewicht ก็คือน้ำหนัก von 10 Gramm 10 ก็คือ 10เนาะแล้วก็กรัมก็คือกรัม อันนี้จะไม่เกี่ยวกับpreposition หรือว่า ตำแหน่งแต่อย่างใด คือไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น เหมือนกับว่า บ่งบอก ลักษณะว่า ein Gewicht น้ำหนักเนี่ย von 10 กรัม ก็คือหนัก 10 กรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้คำว่า von ก็จะเห็นได้ว่า preposition เนี่ยนอกจากจะใช้ในการบ่งบอกตำแหน่ง หรือว่าเกี่ยวกับการเคลื่อนที่อะไรที่เราเคยเรียนมาแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเจอ หรือว่าเรียนต่อไปเรื่อยๆ ก็จะเจออีกหลายๆรูปแบบ แต่ว่าอันนี้เนื่องจากเราเรียนเกี่ยวกับคำว่า von มันก็เลยตัดตอนมาให้เห็นว่า สามารถใช้ในรูปแบบอื่นได้ ในรูปแบบอื่นได้อีกนะครับ ก็เหมือนกับประโยคนี้ก็คือ จะเป็นการบ่งบอกลักษณะบอกว่าน้ำหนัก 10 กิโลเอ้ย 10 กรัมนะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ เริ่มมีอาการพูดติดๆขัดๆนะครับ ก็จะพยายามให้ ราบรื่นให้มากขึ้น ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วลีต่อมาใช้คำว่า von จะเป็นในรูปแบบของการแสดงความเป็นเจ้าของนะครับ เป็นแบบที่ 4 ที่เขาใช้ von ในประโยค ตัวอย่างเขาบอกว่า Ein Buch von Orhan Pamuk นะครับ Ein Buch ก็คือหนังสือเล่มหนึ่ง von ก็คือจาก Orhan Pamuk ก็หมายถึงว่าแสดงความเป็นเจ้าของ เจ้าของของหนังสือเล่มนี้ก็คือ Orhan Pamuk หรือว่าจะบอกว่าหนังสือของ Orhan Pamuk อย่างเงี้ย ก็ถ้าบอกว่าหนังสือจาก Orhan Pamuk ก็แสดงว่าเป็นหนังสือของ Orhan Pamuk เข้าใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะได้ไปประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องของ von เดี๋ยว คลิปหน้าเราก็มาดู preposition ตัวอื่นกันต่อว่าเขาจะใช้กับ accusative หรือ dative นะครับ ตอนนี้ให้จำไว้ว่า von ใช้กับ dative เสมอ แต่ว่ามันก็จะมีลักษณะการใช้ที่แตกต่างกันออกไป จากตัวอย่างก็จะมีแบบ 4 แบบนะครับ ก็ค่อยๆท่องจำกันไปแล้วกันเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ